ร้อนมากเลยเมื่อไหร่จะมาเนี่ยโอ้ยแดดนี่แดด รถเที่ยวไหนเนี่ย
เอ้าหลิน มาแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะคุณน้าพี่หมิงไม่เจอกันตั้งนานเลยนะคะ
ไม่เจอกันนานมากเลยเนาะ อืมแพลวนี่หลินนะเป็นน้องสาวที่โตมาด้วยกันกับหมิงน่ะ หลินนี่พี่แพลว เป็นภรรยาของพี่หมิง
สวัสดีจ้า
โอ้โหพี่สะใภ้นี่สวยจังเลยนะคะว่าแต่ไปเจอกับพี่หมิงได้ยังไงคะที่เหมือนอุรังอุตัง
พูดจงพูดจาให้มันดีดินั่นนะหรอ
เนี่ยพี่แพลวรู้ไหมคะเมื่อก่อนน่ะพี่หมิงเนื้อตัวมอมแมมมากแล้วแถมยังชอบกินขี้มูกอีกด้วย
พอพอพอจะพูดถึงเรื่องพี่ในอดีตทำไมเนี่ย
เราสองคนเนี่ยเจอกันเป็นไม่ได้เลยนะกัดกันตลอดมาเอากระเป๋ามาให้พี่เขาเก็บหลังรถ
ได้ค่ะ
ขึ้นรถกันลูก
เออพี่แพลวคะพอดีหลินชอบเมารถตั้งแต่เด็กอะค่ะหลินขอนั่งหน้านะคะพี่แพลวคงไม่ว่าอะไรใช่ไหมคะ
แต่
มานั่งข้างแม่นี่มา
มะม่วงค่ะพี่หมิง
ขอบใจนะ
คุณน้าก็ลองชิมสิคะเป็นมะม่วงพันธุ์ใหม่มาจากดอยเลยนะคะ พี่แพลวก็ลองชิมสิคะ
อืม หวานมันอร่อยมากเลย แล้วนี่หลินหาบ้านเช่าได้หรือยัง จะได้ให้พี่เขาไปส่งแล้วนะจะได้ช่วยจัดของด้วยไง
เออยังไม่ได้เลยอะค่ะคุณน้าหลินว่าหลินจะไปหาห้องเช่าสักสองสามวันแล้วก็พอในหน้าหาบ้านได้ก็ค่อยย้ายออกไปอยู่อะค่ะ
ไม่ดีหรอกมั้งหลินผู้หญิงตัวคนเดียวจะไปอยู่บ้านเช่าได้ไง
ใช่ พอดีเลยบ้านเราอ่ะมีห้องว่างอยู่ห้องนึง หนูมาอยู่ที่นี่ได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวจะได้ให้พี่หมิงเขาช่วยหางานให้ด้วยเลย
เออจะดีเหรอคะ อืมหลินเกรงใจพี่แพรวอะค่ะ
ไม่เห็นเป็นไรเลย อะไรช่วยได้พี่ก็ช่วย
ขอบคุณพี่สะใภ้มากๆเลยนะคะแหมทุกคนนี้ใจดีกับหลินจังเลยหลินจะรีบหาบ้านแล้วก็รีบย้ายออกนะคะจะได้ไม่รบกวนคุณน้าค่ะ
แหมทำไมพูดอย่างนั้นล่ะมาดื่มน้ำก่อน
Morning ค่ะพี่แพร ว
จ้า เอ๊ะ นั่นมันเสื้อพี่ไม่ใช่เหรอน่ะ
อืมพอดีหลินลืมเอาชุดนอนจากที่บ้านมาค่ะแล้วก็เห็นมันตากอยู่ก็เลยแบบหยิบมาใส่ชุดนอนพี่แพรวนี่สวยดีนะคะเรานี่รสนิยมคล้ายๆกันเลยชอบอะไรเหมือนๆกันนะ
อ๋อจ้ะ
นี่พี่แพรวทำไมขอบตาดำจังเลยอะคะ
ช่วงเนี้ยตัวเล็กมันงอแงอะกว่ามันจะนอนพี่ก็กล่อมจนดึกเลย
อืม นอนดึกนี่ไม่ดีเลยนะคะพี่แพรวงั้นเอาอย่างนี้ไหมคะพี่แพรวกลับขึ้นไปนอนพักก่อนเดี๋ยวหลินช่วยเอง
ไม่ต้องหรอกพอดีว่าพี่ทำงานบ้านเสร็จหมดแล้วอะเดี๋ยวสิบเอ็ดโมงพี่ก็จะไปทำกับข้าวในครัวแล้วล่ะ
อืมเอานาเดี๋ยวหลินช่วยเองเดี๋ยวสิบเอ็ดโมงเดี๋ยวหลินขึ้นไปปลุก
งั้นรบกวนหน่อยนะ
ยินดีค่ะ
เอ้า ทำไมเป็นหนูล่ะที่มาทำกับข้าว แล้วพี่สะใภ้ไปไหน
กี่โมงแล้วเนี่ย อ้าวกลับมากันแล้วเหรอคะเดี๋ยวแพรไปทำกับข้าวก่อนนะคะ
เอ่องานบ้านอ่ะหลินก็ทำเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะส่วนกับข้าวอ่ะหลินก็ทำแต่ของอร่อยๆที่ทุกคนชอบทานกันไงคะ เมื่อกี้อ่ะหลินเห็นพี่แพรวนอนอยู่เลยไม่กล้าปลุกอะค่ะ
แพลว นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วทำไมเพิ่งตื่น หลินเขาเป็นแขกของบ้านเรานะ ทำไมถึงให้เขาทำงานบ้านเหรอ ไม่ได้เรื่องเลยจริงๆ
ฉัน
เออไม่เป็นไรเลยค่ะ เอ่อพอดีว่าทุกคนให้หลินมาอยู่ที่บ้านหลังนี้หลินก็เกรงใจมากแล้วอ่ะอะไรที่ช่วยได้ก็ช่วยๆกันไปค่ะ รีบไปกินข้าวกันสิคะ มาชิมฝีมือหลินดูค่ะ เป็นยังไงบ้างคะอร่อยไหมคะ
อืมอร่อยมากเลยเป็นเชฟได้เลยนะเนี่ย
ชิมแกงเขียวหวานนะลูก
แพลวมันคงกินไม่ลงหรอกแม่ ถ้าเป็นผมนะไม่มีหน้ามานั่งกินหรอก หน้าอายว่ะ
เออทุกคนกินกันไปก่อนเลยนะ เดี๋ยวแม่ไปคุยกับแพลวก่อน
แม่คะ แม่ต้องเชื่อหนูนะ หนูไม่ได้อยากให้เรื่องเป็นแบบนี้เลยอะ
แม่จะโทษหนูได้ยังไง ช่วงเนี้ย ไอ้ตัวเล็กมันก็งอแง หนูก็คงจะลำบากมาก ต่อจากนี้ไปอ่ะ ถ้าหนูเหนื่อย หรือหนูง่วงอ่ะ หนูก็พักผ่อนได้เลยนะ ไม่ต้องห่วงเรื่องในบ้าน มีแม่อยู่ทั้งคน ถ้าอยากให้แม่ช่วยอะไรอ่ะ หนูก็บอกแม่ได้เลยนะ
แต่วันนี้จริงๆแล้ว
พี่หมิงรีบขอโทษพี่แพรวเลยนะคะ หลินไม่อยากเป็นปัญหาของพวกพี่สองคนนะคะ อืมพี่แพรวก็ใจเย็นๆหน่อยนะคะ พี่หมิงเขาอะเป็นแบบนี้ตั้งแต่เด็กๆแล้วล่ะค่ะ ชอบพูดอะไรแบบไม่คิดอะค่ะ แต่ ถ้าหลินมาอยู่ที่บ้านหลังนี้แล้วเป็นปัญหา หลินย้ายออกก็ได้นะคะ
พูดอะไรอย่างนั้นล่ะ แค่หนูทำกับข้าวให้พวกเรากินน่ะ พวกเราก็มีความสุขมากแล้ว หมิง ยังไม่ขอโทษเมียแกอีก
ขอโทษ
เอาเถอะ คิดว่าเรื่องเนี้ยมันผ่านไปแล้วก็แล้วกันนะ แพลวก็จำคำที่แม่พูดไว้ล่ะ
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าจะย้ายเข้าไปเดือนหน้า ฮะ จะให้คนอื่นเช่า ไม่นะยังไงฉันก็ไม่ยอม ก็ฉันจ่ายค่าประกันไปแล้ว พี่แพรวมาทำอะไรตรงนี้คะ
ไหนเมื่อวานบอกว่ายังไม่ได้บ้านไง ตอนอยู่กับแม่ทำตัวน่าสงสารอยู่ได้ ตอนเนี้ยมีแค่ฉันละที่รู้ธาตุแท้อะ
นี่มึง เออพี่แพรวทำไมต้องพูดแบบนี้กับหลินด้วยอะคะ ก็ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวหลินจะไปวันนี้ก็ได้อะค่ะ
ลิน เดี๋ยวก่อน แพลว นี่มันเกิดอะไรขึ้น
ก็คือพี่แพรวเขาไม่อยากให้หลินอยู่ที่บ้านหลังนี้ต่ออะค่ะ หลินก็เลยไม่อยากจะเป็นปัญหา
แพลว ผมไม่เคยคิดเลยนะว่าคุณจะเป็นคนแบบนี้ ถึงขนาดที่ต้องไล่น้องเขาออกจากบ้านเลยเหรอ
ฉันไม่ได้ไล่ หลิน เธอหาบ้านตั้งแต่แรกแล้วนี่ เดี๋ยวที่อยู่ต่อเนี่ย ตั้งใจจะทำอะไรกันแน่
เออ ก็ใช่อะค่ะ หลินก็ไม่ได้อยากย้ายออก เพราะว่าค่าเช่าบ้านในเมืองอะมันแพงมาก แล้วหลินก็มาจากบ้านนอกด้วย ไม่มีตังค์จ่ายหรอกค่ะ งานก็ยังหาไม่ได้เลย แถมเงินเก็บก็ยังไม่มี หวังพึ่งแต่เงินที่แม่ส่งมาให้นิดๆหน่อยๆอะค่ะ แต่หลินไม่กล้าบอกทุกคนหรอกนะคะ เพราะว่าหลินกลัวทุกคนดูถูก เลยทำให้พี่แพรวเข้าใจผิดอะค่ะ
แพลวเธอนี่มันใจดำจริงๆ
หลิน พี่แพรวเขาก็ไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นหรอกนะ หลินกับหมิงอ่ะก็โตมาด้วยกัน ส่วนน้ากับแม่ของหลินก็สนิทกัน จะดูถูกหลินได้ยังไง ในระหว่างที่หลินหางานก็พักบ้านเราก่อน น้ายินดี
ขอบคุณนะคะคุณน้า
งั้นน้าช่วยเอาของไปเก็บนะ
ขอบคุณค่ะ
แพลว ลูกร้องไห้เสียงดังเนี่ยทำไมไม่ไปกล่อม
เดี๋ยวแม่ไปดูให้เอง
เออมิง แพลวซักผ้าไว้เสร็จแล้วอะไปตากให้หน่อยสิแพลวทำกับข้าวอยู่
คุณก็ไปตากสิ วันๆอยู่แต่บ้านแค่นี้เหนื่อยเหรอ ผมออกนอกบ้านทำงานทุกวันกลับมาบ้านยังต้องหางานให้หลินอีก ทั้งเหนื่อยทั้งเมื่อยนะเนี่ย
เมื่อยเหรอคะ มา งั้นเดี๋ยวหลินนวดให้
ไม่เป็นไรพักแป๊บๆก็หาย
โอ้ยไม่ต้องมาเกรงจงเกรงใจหลินหรอกหลินอยู่ที่บ้านอะนวดให้พ่อบ่อยจะตาย เนี่ยหลินนวดสบายมากเลยนะ
อืมขอบใจ
หลินต่างหากที่ต้องขอบคุณพี่หมิงกับพี่แพรวอะ ที่พี่หมิงอะช่วยหลินหางาน แถมยังเป็นหัวหน้าครอบครัวอีกนะคะ พี่แพรวก็ควรจะ เกรงใจพี่หมิงนะคะ ไม่ใช่มาใช้งานพี่หมิงอะ
ดูสิ หลินเข้าใจพี่ขนาดไหน ไม่เห็นเหมือนคุณเลย
ดีจังเลยเนาะกลับบ้านมาแถมยังมีคนนวดให้อีก ฉันน่ะอยู่บ้านทั้งวันก็จริงแต่ไม่ได้อยู่เฉยๆนะทำนู่นทำนี่เยอะแยะไปหมด คุณอยากให้ฉันเกรงใจคุณน่ะแล้วใครเคยเกรงใจฉันบ้าง
ก็แม่ผมอะทำหน้าที่แทนผมแล้วนี่คุณจะเอาอะไรอีก
ใช่ แม่ทำทุกอย่างแทนคุณหมดแล้วนี่ เลิกงานมาคุณก็นั่งเล่นแต่โทรศัพท์ฉันเนี่ยแทบจะไม่ได้พักเลยนะ ก่อนนอนน่ะคุณก็นอนแบบไม่ต้องกังวลอะไร ส่วนฉันเนี่ยต้องชงนมแล้วก็กล่อมลูกนอนอีกที่แม่ทำทุกอย่างแทนคุณแบบเนี้ย ไม่ได้ช่วยให้คุณดีขึ้นเลยนะแต่กลับทำร้ายคุณมากกว่า ทำให้คุณน่ะ หมดความรับผิดชอบการเป็นพ่อและสามีที่ดี
นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ก็พี่แพรวนะสิคะ ไม่รู้ไปอารมณ์เสียมาจากที่ไหนอะค่ะ พี่หมิงก็แค่พูดนิดเดียวอะพี่แพรวก็ทำเป็นเรื่องใหญ่โตเลยอะค่ะ แถมยังไม่ได้ว่าพี่หมิงแค่คนเดียวนะคะ ยังพาดพิงถึงคุณน้าอีกด้วยอะค่ะ
น้าเหรอ พูดอะไรถึงน้าเหรอ
ก็ไม่อะไรหรอกค่ะ แต่พี่แพรวก็ใจดำตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนี่คะ
ก็แพลวนะครับบอกให้ผมทำงานบ้านผมไม่อยากไปทำ อีกอย่างนะ แพลวอ่ะก็อย่าบอกผมว่าผมไม่ทำหน้าที่พ่อเลยครับแม่
คุณน้าคะ คุณน้ารักพี่แพรวเหมือนลูกสาวแท้ๆ แต่กลับมาทำแบบนี้กับคุณน้าหลินว่ามันแย่มากเลยนะคะ
แพรพูดแบบนั้นจริงๆเหรอ แม่ว่าแพรพูดถูกนะ แม่จะเล่าอะไรให้ฟัง แม่มีเพื่อนเป็นอาจารย์เก่าคนหนึ่ง แกอยากจะขอแม่บ้านที่ดูแลแกนั้นมาเป็นเมีย แต่ว่าถูกปฏิเสธทันควันเลยแหละ
ทำไมเหรอครับแม่เป็นเมียอาจารย์ไม่ดีตรงไหน
ก็แม่บ้านน่ะเขาคงคิดว่าทำงานบ้านน่ะยังได้เงินเดือน แต่ถ้าเป็นเมียเขาแล้วอ่ะ ก็ต้องอาศัยเงินเขา แม้แต่ซื้อข้าวก็ด้วย แต่ถ้าทำงานแลกมา เราจะใช้อะไรก็ไม่มีใครว่า แถมยังเก็บไว้ใช้สำหรับตอนแก่ได้อีกด้วย แบบนี้มันคุ้มกว่านะ เหตุผลเนี่ย ทำไมป้าแม่บ้านเขาถึงเข้าใจล่ะ แต่ทำไมอ่ะลูกถึงคิดไม่ได้นะ ความไม่ยุติธรรมสำหรับผู้หญิงอ่ะ หลังจากแต่งงานก็คืออุ้มท้องคลอดลูก มันเป็นสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้ แต่ถึงลูกจะคิดราคาได้ ลูกก็จ่ายไม่ไหวหรอก